ถอดเสื้อพี่เลี้ยงหน่อยจ้า
เสื้อพี่เลี้ยงมันควักออกเลยมันควักออกทุกวันรอเปล่าออกตัวมันไม่มีเลย ขอโทษดิ บอกอีตายมวยก็แข่งกันเดียวมึงดินไปตาดินก็ไม่เลว
มวยมัน ถึงว่าถึงว่าเขาเตะเราต่อยกองเตะเลยในมวยเดี๋ยวเดินแล้วนี่ไปโลดจังวะอีเดียวเดียวเลย
มวยโง่ จ้าไปหมดเลยอ่ะ
เดินมันนี่เดินเลยเดินเลยเพราะว่าเขาเตะกันเราต่อยผม
ซึ่งต้องทอมันเบื่ออย่างนี้
เตี้ยอยู่บนนั้น
ฮะ
นี่เดินมัน
ฮะ เอามึงต้องการทอมันดื้อได้มันดื้อ ทอมันนี้นะ อย่างหมดเลย ฮะหมดไหม หมด หมดใช่ไหม
นี่
ก็เออ
มา น้องชาย ดีขึ้นยังอะไรยังเป็นไงวันนี้
ด้วยครับ
อืมมันอืดไปอ่ะน้องชาย มันเป็นเพราะอะไรอ่ะที่มันอืดอ่ะ
ไม่ทราบ
หลายคนสงสัยว่าเราทำไมต่อยหมัดน้อยมากวันนี้แล้วทั้งต่อยแล้วได้ลุ้น
แล้วเราพวกนี้มาเทมาอย่างนี้
ไม่เออ
คิดว่าเราออกหมัดน้อยไปไหม
ออกน้อยครับ
คนคอมเมนต์ก็มาว่าเขาโดนหมัดก็แกว่งไปแกว่งมาแต่เราไม่ไม่ไม่มีนาทีทอง
ใช่ครับ
อาวุธไหนเลยที่ทำให้เราแพ้เขาวันนี้ ในความ
ลูกอืดลูกช้าด้วยครับ
อืม แต่ว่ายกห้าเองเราก็พยายามต่อยหมัดได้ลุ้นเหมือนกันนะ
ครับผม
ก็ต่อยน้อยไปนิดนึง ตรงไหนบ้างอะน้องที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
ก็เรื่องอืดเรื่องอะไรครับ
อืม แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างวันนี้
ก็บี้เขามาไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับแต่เราไปอืดช้าเลย
อืม อืมเราก็พยายามเร่งๆแต่ว่าแต่ช้าไปนิดนึง
ใช่ครับเราไปเสียหลักรูปล้มล้มเยอะด้วยครับ
อืม อาวุธไหนเลยของพี่เขาที่สร้างความกดดันให้เราเนี่ย
ก็ลูกเตะขาแล้วก็
อืม
เขาหน้าครับ
เราเองก็พยายามทำเต็มที่นะ
ครับผม
วันนี้ทำให้สำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างอะน้อง
ก็ขอโทษเสียดอนขอโทษพี่ปาล์มขอโทษนายกี้และขอโทษแฟนคลับทุกคนครับ เขาว่าเหมือนเฟน่า
ครับก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับน้องครับผมครับ